สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาใส่หนูคือเก่าล่ะครับ หมายทุ่งนาเลยครับ น้ำ น้ำ อ่า คะน้านี่ครับ ไปเบิ่งกันครับ ว่ามันมีฮอยกินบ่ มันน่าสิมีอยู่นะ พู้นครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว ตกอีกซะเนาะคืนนี้เนาะ คันตกนี่ หนูสิออกอีกบ่ล่ะ นี่ นำ แจกันแท้นี่มีบ่ มีบ่ มีบ่ ของเก่าครับ นี่ของเก่ามัน เออนี่ก็ หวยเก่ามัน ได้บ่น้อตัวมัน โอ้ นี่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  นี่ครับ อืม ของขวด นี่ครับ หลังจากฝนตกแล้วนี่ ขวดใหม่ๆเลยนี่ นั่นละ นั่นละ เอา หนึ่งหลังนี่ละ โอ้ ตื่นหมด ได้ใส่แล้ว ได้ใส่แล้ว หนึ่งหลัง เอากับเล็กนี่แหละใส่ แปะนี่ โอ้ย เกือบลั่นใส่มือตัวนี้ หนึ่งหลังครับ หนึ่งหลัง ได้แล้วหนึ่งหลัง โอ้ นี่ก็ไม่ครับ อืม ของขวดนี่ไม่เลยนี่ โอเค ใส่นี่หลังหนึ่ง กับเหล็กกับเหล็ก ข้างข้างข้าง ลาดยางเลยนะครับเนี่ย โอ้ยหลังที่สอง หลังที่สองหลังที่สอง เอาขี่ยังนี่ ขี่ขาวๆแบบนี้นี่ มันบ่แม่นมันสิ บัก บักงูหลามใหญ่ซะหรอวะ ขี่แบบนี้ไหม โอ้ยอย่ามาเรียนอยู่แถวๆนี้เด้อ เดี๋ยวบ่ถือบ่วงเดี๋ยวบ่ถือกลับ เอา ฝนพี่น้องฝน เอาเอาเอา นี่อีกโอ้โหยังดีเลย นี่ โอ้ย ฝนฝนฝน เข้าใส่กัน ฝนตกไปแล้วพี่น้อง แต่ที่ตกเอาแท้บ่บุนี่บ่ฮู้กัน หลังที่สาม เดี๋ยวคล้องมาแลนออกมา นี่ สามหลังแล้ว นี่ก็แม่นนี่ นี่ นี่ เดี๋ยว ใส่กันแป๊บนึง เดี๋ยวใส่สีหลังเก่าครับ ฝนก็สิตก บักบกกะสิโลนโอ้ยน้อ เบิ่งฟ้ากระเหลี่ยมข้อฟ้ามาที่นี่ อีกสี่หลังพี่น้อง ฝนก็ตกบัดที่นี่ฝนก็เริ่มสิตกมาแล้ว เบิ่งครับนี่ มืดๆเลยนี่ แต่ก็ บ่น่าสิตกแห้ง ครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามายามนำกันครับ
สวัสดียามเช้าครับ มาแล้วครับ มาเบิ่งกันครับว่า สี่หลัง สิถืกจักตัวบ่ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับในทุ่งนาครับ ทุ่งนาทุ่งนา เมื่อวานนี้ กำลังใส่ ฝนตกมา ท่าทางว่าสิตกแรงแต่ก็บ่ตกแรงครับ มาเบิ่งกันพี่น้องมาเบิ่งกัน ของกินใหม่ๆนี่ มีอยู่ประมาณหนึ่งตัวนี่ละกันบ่หนึ่งตัวกับ สองนี่ละ ถืกบ่น้อถืกบ่น้อ ใส่ละพี่น้องหลังใดนะ เออ เออนี่ของกิน นี่ใส่ไว้นี่ครับลันหรือบ่ลันเอ้า ลันหายครับนี่ครับถือยังนี่ อู้ถือครับนี่อืม อ้าวถือเสือยเนาะ อืม หมดหมดหมด ถือดังพอดีเลย นี่ จัดหน้าผากเลยแตกเลย ตัวผู้อีกซะด้วย โอ้ยหมานแล้วมือนี่สี่หลัง อืมหลังนี้เด้หลังนี้เด้ ถือบ่ถือบ่ถือบ่ บ่ถือ นี่บ่ถือครับ เอากินไป ได้แล้วได้แล้ว ได้ตัวหนึ่งแล้ว มาฟังนี่ หลังนี่ บอลันครับ ก็ที่มีตัวหนึ่งแล้วอะ อืม มีตัวหนึ่งแล้วหนูนี่ หลังนี้ดิหลังนี้ดิ สี่หลังสุดท้ายลั่นหรือบ่ บ่ลั่นครับ แม่นอยู่ดอกมีตัวหนึ่งแหละ อืม ดักไว้สี่หลัง ได้หนูตัวหนึ่ง หมันๆแล้วครับ อืม นึกว่าแต่สิบ่ได้จักตัว เท่ๆก็ได้ไปแล้วหนึ่งตัว กำลังงามเลย กำลังงาม ไปพี่น้องกลับบ้าน มื้อนี้ ก็ถือว่าหมานอยู่ ได้ตัวหนึ่ง ฝากกดติดตาม กด ถือใจให้ให้ในเด้อครับเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาชมครับ ขอบคุณครับ